ก็ต่อเนื่องกันมาจากคลิปรีวิวปั้มอากาศแบตเตอรี่ hailea CP-60 CPA-100 แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เอาคือจริงๆเนี่ย ผมก็แอบสงสัยอยู่ ก็มานั่งลองนับวันนับเดือนนับปีนับชาติ ก็ได้เก้าเดือนพอดีพอดีครับ ลูกคลอด ไม่ใช่ แบตเสื่อม เป็นเพราะผมไม่ค่อยได้ถอดปลั๊กให้ battery เขาได้ทำงาน ได้คลายประจุบ้างหรือเปล่า ก็เป็นว่ามาเปลี่ยน battery เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ดูอีกสักที ว่าแบตลูกนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนกันครับสวัสดีครับ JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ ก่อนจะเข้าสู่คลิปก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JookNoi Channel เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ battery ของปั้มลม hailea ทั้งสามรุ่น CP-60 CPA-100 หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้แบตเหมือนกันครับ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นแบตแบบเดียวกันกับที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์ด้วย ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น เกี่ยวไหม ถ้าใช่เนี่ยลุงนี้ไม่น่าเปลี่ยนเองเลย น่ายกไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็คงฮาดีเนาะ อามา ไหนๆก็ดันสั่งแบตมาจากร้านค้าออนไลน์ไปแล้ว พอสั่งแล้วของมาส่งเนี่ย แอบไปดูราคาแบตมอเตอร์ไซค์เนี่ยแอบเคืองครับ เพราะว่าได้มาแพงกว่ามาก เสียค่าฉลาดไปลูกละเก้าร้อยแน่ เอาน่าเจ็บแล้วจำ ถือเป็นประสบการณ์ครับ ไม่สัมผัสเองเขาไม่รู้เนาะ ก็เออไม่ได้อยากสัมผัสเท่าไหร่ แต่เขาพลาดไปแล้ว เพื่อนๆที่ได้ดูนะครับ แล้วรู้ว่าแบตปั้มลมกับแบตมอเตอร์ไซค์เนี้ยมันเป็นแบบเดียวกันไหม ก็ช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกต่อหน่อยครับ เพื่อนๆท่านอื่นที่ไม่รู้เหมือนผมเนี่ย จะได้ไม่ผิดซ้ำแบบผม ร้องไห้หนักมาก ก็กลับมาที่การเปลี่ยนแบตกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดปลั๊ก ปิดสวิตช์ครับ ผลักลงนอนแล้วก็ลงไปนอนทับ เออ ไม่ใช่หนัง เอ็น วี ก็จับหงายครับ แล้วก็เอาไฟฉายส่อง ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยมีรูยึดน็อตแบบปากจีบทั้งหมดหกรู ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้รูมันลึกไปไหน ของผมสั้นใส่ไม่ถึง หมายถึงไขควงนะครับ อ่ะ ปิดไฟเดี๋ยวเดินไปที่หลังรถ ดีครับที่มีไขควงปากจีบยาวๆติดรถไว้ ก็ค่อยๆทำการไขน็อตออกทั้งหมดนะครับ ทีละตัว ทีละตัว ก็ไปเร็วๆกันดีกว่าครับ จับเทครับ คว่ำลงตามเดิมเนี่ยก็สามารถเปิดฝาครอบออกได้แล้วครับ แล้วก็ลองเทียบขนาดกันดูก่อนเนาะ อ่ะโอเคขนาดเดียวกัน อ้าวเวรกรรม ขั้วแบตดันใช้เป็นแบบการเชื่อมบัตรกลี นี่ครับเป็นแบบเชื่อมบัตรกลี หัวแรงนะผมมีครับ แต่ว่าไม่มีตะกั่วเชื่อม อ่ะอ่ะเดี๋ยวแกะตัวล็อกออกก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมออกไปซื้อก่อนนะครับ
A few moments later.
ก็มาตัดขั้วแบตกันก่อนเลยครับ ผมก็จะตัดจากขั้วลบก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วบวก อันนี้เนี่ยผมทำแบบประมาณว่าถอดสายจัมป์ battery รถยนต์ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างไฟเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดไปเสียวไป ไฟแลบแป๊บๆด้วย จะโทรปรึกษาใครเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราก็เกรงใจเขาครับ ถอดปลั๊กแล้วนี่ ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ ก็ลุยต่อครับ ตัดเสร็จก็ยกแบตอันเก่าออก แล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไปครับ แต่ก็ต้องมีหัวแรงนะครับ ตามร้าน ยี่สิบบาทมีขายใช้ทนอยู่นะ เสียบปลั๊กรอให้ร้อน ลองอ่านที่ตะกั่วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบผสมตัวเชื่อมประสานมาแล้ว โอ้ย ตาก็ไม่ค่อยดี ก็ว่าจะตัดแว่นใหม่อยู่ครับ ก็รอหยอดกระปุกอยู่ เชื่อมไปก็แบบกล้าๆกลัวๆ มือก็สั่น ผมก็จะเชื่อมจากขั้วบวกไปขั้วลบก่อนนะครับ แบบต่อสายจัมป์แบตรถเช่นกัน ก็ไม่รู้ว่าถูกหลักอนามัย เอ้ย หลักการไฟฟ้าไหม <laughs> ก็เชื่อมแบบบ้านๆนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยงามเนาะ เอาแค่พอยึดขั้วแบตอยู่ ไม่ใช่ช่างเชื่อมนี้ พอแล้วล่ะแค่เนี้ย พอที่มันจะไม่หลุดก็เอาที่ยึดกลับใส่กลับที่เดิมครับ แล้วก็ลองเทสกันดูสักหน่อยเนาะ ก็โอเคครับ ใช้งานได้ลมออก แบตกระพริบ เท่านี้ก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าที่เดิมเป็นอันเสร็จครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแบตลูกนี้เนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ที่เสื่อมเร็วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบตอันเก่าที่ติดมากับเครื่องเก่าเก็บ กว่าผมจะได้ปั๊มลมมา แบตเก่าก็เลยเก่าไวเสื่อมไว หรือว่าจะเกี่ยวพันต่อเนื่องมาจากการที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถอดปลั๊กให้แบตเก่าทำงานบ้าง แบตเก่าเลยเสื่อมไวเข้าไปอีก ก็เป็นว่าผมจดบันทึกไว้แล้ว วันนี้ที่เปลี่ยนแบตใหม่วันที่ห้ากุมมือกัน สองห้ ห้าหกห้า จากนี้ไปเนี่ยผมก็จะใช้ปลั๊กไฟอัจฉริยะตั้งเวลาปิดเปิดให้แบตทำงานทุกวันชั่วโมงครึ่ง วันเสาร์สี่ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีครับ ว่า battery ลูกที่สองลูกใหม่ จะใช้ได้นานเท่าไหร่ ส่วนปั๊ม hailea CPA หนึ่งร้อย ที่ใช้อยู่ จะทนทานใช้งานได้ยาวนานแค่ไหน ก็เป็นกำลังใจให้น้องปั๊มและก็น้อง battery ด้วยการกดไลค์กดติดตามช่องจุกน้อยกันด้วยนะครับ สุดท้ายผมก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้านไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม